สวัสดีค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนูซีชาแนลนะคะโอ้ยนี่ดิ
ก็ถึงนี่บ้านสาม
ผู้มาหอดผู้แรกหมู่ตั้งแต่เวทีตั้งมาให้แล้วมาหอดพี่ดาวพี่หมวย
พี่แข
ไอ้แคทมี่โอ้ย มื่อนี้นาสดได้ค่ะอยู่แล้วมีคิวพี่น้อง
เออใครอยู่เขา
เออทางโมมี่คิวว่าแคทมี่คิวไปไหนอ่ะ
น้องน้ำตาลก็กำลังอ่าอาชีพเหมือนกันนะอันนี้คือเหลืองแท้ เหลืองจังเลยหนูมากคนละขั้น
โอ้ยอย่าเดินไปมันมืน
ได้นอนอยู่ได้นอน ตั้งแต่ออกมาจนหอดวัดช่อง
มันจะมืน
เที่ยงเนาะ
บอสอยู่จนอยู่เด้อหนู
หนูบ่ได้นอนมันคืนนอนมาหลับ
เมื่อคืนเห็นอย่างอยู่
นอนตีสามตื่นตีห้าครึ่ง
อืมจ้า
เอาถ่ายคลิปเลยนะ
น้ำตาลก็รู้สึกว่าไม่สบายแพ้วัคซีนนะคะ เอาไหนบอกว่าเลือดจมูกออกอะไร
อ๋อหายแล้ว เลือดกำเดาไหล
หายแล้วเลือดกำเดาไหล อืม
ไม่เหนือไปใส่ปะ
พอต้มเลยเอาแมสให้เช็ดเพราะว่าทิชชู่ไม่มี
น่าสงสารไปเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้เขาอยู่หลังเวทีนี่เวทีตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะแดดก็เริ่มสิออกนะคะอู้
ป้าอ้วนไปกินอันนั่นปะ
ไม่อยู่นั่งอยู่พุ่นนู่นบ้านน้ำบอลตะผ้ากันนางแกมากก็บอลอันนี้พี่ทีมนะคะพี่ทีม กินข้าวเราบอกพี่ทีม
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
ไปเดินในงานมาก่อนฝนจะตก
ขอกินไรบอ
หลายไปกินปลาหมึกไอ้นั่นมากปลาหมึกช็อตน่ะ
มึงช็อต
เออที่มันบ่
แพงไหม
เอามีมีพร้อม
ทันตาย
ไม่ใส่
บ่
มีอยู่ มุมทางเขาทางพูน
ป้าสิบ่ไปล่องบ่ปล่อย
ช็อตละเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
ตัวเดียวน่ะ
ก็ลอง
ตัวเดียว
รสชาติเป็นไง พี่ทีม
ไม่คาวนะแซ่บมันอยู่น้ำน้ำจิ้มแหม
อ๋อโอ้ยอะไรคะของฝาก ให้ทีมงานเรา
ขนมไม่อาจลืม
อุ้ยขอบคุณพี่หมวยนะ
ขนมไม่อาจลืมคือขนม
ขนมไม่อาจลืมคือขนมจาก
คะ
โอ้ขนม
ขนม
ขนมไม่อาจลืม
อ๋อ โอเค เบิ่งเพิ่นไหนของมาฝากบักหลายเยอะแยะพี่น้อง พี่ดาวรู้สึกยังสิจอยลงนี่แหละแม่นบ่
จอยสีอ้วนอ้วนเยอะนี่
เหมือนผอมลงเลยเด้ ไม่ผอมอยู่ หอมแก้มนูซี่หลายๆเพราะว่าไอเลยว่าซั่น
โอ้บ่สบายเลยกลับบ้าน
ก็ไม่ใช่โควิด
เป็นอาทิตย์ ไม่เป็นโควิด
ไม่ใช่โควิดตรวจแล้ว
ไข้หวัด
ไข้หวัด
ไข้หวัดกินเหล้าเยอะ
<laughs>
กรีดเยอะวันนั้น
ไข้ก็พอนวดเสียงบ่มีล่าสุดมาวัน
โอ้เสียง
สอดแจ้งรู้หลาย
เจ็บคอ
เวทีตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งจอ แอล อี ดี นะคะตอนแรกฝนตกหนักมาก พ่อดูสิบอกว่าดูสิจะปักตะไคร่มาสั่นฝนเศร้าเบิดเลย หนูจับเป็นหนูจับไม่ยุ่ยนี่ปักตะไคร่ฝนก็เลยเศร้า
อย่าว่าปักตะไคร้เถอะเธอมาน้ำมันย่านตัวสิมานอนตันทางน้ำ
แม่แม่แม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวหนูจะพา อ่าหาเดินกินนั่นกินนี่นะพี่น้องโอเคนะจ๊ะกับวินเนอร์กำลังลองหมึกหมึก
เอาพูดการบ่ขาดสักที
หมึกช็อตนะคะ
แบบใดนี่
มันสดนะสู นี่ยังก็ยังดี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 
กัดไปเลย
เป็นยังไง
ดีดีดี
กัดไปเลยพี่เนย
ยิ้มหน่อยยิ้ม
กัดไปเลยกินทั้งตัวไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววินเนอร์
บอสจะลองแล้ว
จะลองตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวนะคะ
เอาตัวขาว
กินก๋วยเตี๋ยวไม่กินขนมจีนนะน้องโกกินเมื่อกินขนมจีน
งานวันละท่อนขนมจีนน้ำยากะทิ
อันนี้ของแม่ยุ้ย กินก๋วยเตี๋ยว
ไปมากมาเด็กกับซื้อบัตรจองตั๋วข้างล่างพี่น้องไลฟ์สดระบบบ่าวผู้ไทย
บอยก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ปรุงแม่แม่ปรุงแม่แม่ นุซี่กินข้าวปุ้น
ไลฟ์สดระบบบ่าวผู้ไทย
นุซี่กินข้าวปุ้นนะคะ
มาใกล้ปันนี้มากถึงกับมาระเบิดเท่านั้นเลย
มายางเลาะสื่อของสื่ออันนี้กินไปกินหลังเวทีนั่นพี่น้อง
วิชุพงผ้า
อันนี้ก็
พกมานำ
บรรยากาศแม่ปรุงแม่ปรุงแม่
เอาตะเกียบมาเนี่ยกับซ่อนกับแนวปรุงเอาย่อมาเบิดนั่นเธอ
คืนสุดท้ายจะหนักจะเต็มนะโอ้มีเนี่ยปรุงอยู่ตี
โอเค นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะนานแล้วที่เราไม่ได้มาที่นี่ประมาณสองปีที่แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
ตัวอะไรมาจาก
โดนอยู่ดิ
สมัย ดูนะเนาะสมัยเล่นคอนเสิร์ตได้คุณนะ
ปกติมาตรงมาทุกปีจังสิน้อยแค่เนาะ
เอากับมือหนึ่งไม่โอมาอยู่ห่างกันเออ
ก่อนโควิดใช่ไหม ก่อนโควิดใช่ไหม
ก่อนโควิดสองปีกว่าแล้วนะ
ใช่
ก่อนโควิด
ก่อนนั้นเลยตะ
ตอนพี่มาเนี่ยสมัยพี่มาใหม่ๆเลย
เออ ตอนวินมัน
แต่ขึ้นแม่ที่แล้วเสียงเหมือนเหมือนบอล
เสียงหาย
ปีนั้นแล้วปีนี้เป๊ะแล้วนะ
เว้ย
บอลแล้วเป๊ะเด้อ
ก็แอบหายนะวันวันวันเมื่อไหร่นี่ คุณสแบง โอเค
จ้าเปิดประตูออกมา
ช่วย เอ้ย เต็มรถเลย
ปา ด บอลหอประตูน้ำมาน้ำบ่จ้า ประตูน้ำ
ชุดแดนเซอร์นวดงามๆ
อันนี้อันนี้ใส่มือนี่เลยบ่จ้า อุ้ย
พอบ้าง
ให้นุชใส่อยู่ซานไอพี่แทรกใส่ก่อนพี่แทรกใส่จะดึงจะดึงจะดึง <laughs> ได้สุดใหม่มาคาก
เนี่ยสีเหลืองเด้อ
สีม่วงสีม่วงกับสวยสีเหลืองงาม แม่น โอเค บอสก็ได้ของเยอะนะเต็มขั้นรถเลยพี่น้อง
อันนี้ก็จะไว้ให้แดนเซอร์เลยมือ
เอ้ยเอาลงเอาลงเลยไปจ้ะ
ของแดนเซอร์นี่เอาลงเลยนี่
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวนี้เอาไปเอามา เอามาเดี๋ยวไป ไอ้แค่ลงหนาแล้วพี่น้องลงหนาแล้ว
แล้ว แล้วก่อนมูแน่เป็นบ้านอนอยู่เต่าเขาจะปลูก
เบิ่งไม่มีนั่งกินใครบ้างมึงพี่น้องอันนี้ของแดนเซอร์แม่บอสซื้อมาให้แดนเซอร์เลย แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่งเอาได้กินของฝากมาให้นะคะพี่น้องเยอะแยะมากมายนะคะ แม่ฝนเล่นอีกแล้ว
ซื้อเสื้อมาให้ผัว
จะแซ่บครับ ได้กินหลายค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นมีปูมงปูมาอันนี้แฟนคลับเพิ่นเอามาฝากนะ เลิศมากได้กินหลายแห้งนะคะพี่น้อง ถ้าแต่งหน้าแบบ ขอบสนามขอบมองจอดรถ สู่เขาได้แม่เอ้ย
เบิ่งพื้นน้ำเบิ่งพื้นเอา
เละอีหลี เบิ้งของสุดเท่าเต็มรถจ้า ข้าอยู่ฝนบ่ตกเพราะว่าพี่ปักตะไคร้แล้ววินเนอร์
จริงเหรอพี่
ปักแล้วมันก็เลยไม่ตก
อาด สิบสปอนมันเบิ่งเลยนี่
อันนี้ไงตอนแรกมันตกไงปักปุ๊บมันก็หายเลย
โอ้
ใช่ตาโตมากเลยเนอร์น่ะอย่าบอกใครนะว่าเนอร์ยังไม่อาบน้ำ
อ๋อปกติเนอะก็จะไปอาบแถวเอ่อปั๊มปตทประมาณนี้นะคะ
ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว
โมเม
แต่รอบนี้ไม่ไม่ไม่ตื่น
ตาเตยฟื้ย
ตาแก้ม
อุ้ยพี่แน่จะคือเปียกแท้
เปียกหัวเปียก
จ้า น้องแคมปัสนะทีมนักร้องเขาก็แต่งตัวประมาณนี้นะอยู่นี่นะคะ
แม่อันนั้นอัน แป้งหนูไหม
อะไร
นั่น
ฉันซื้อใหม่ค่ะ
น่าเถียงแปลงกันแล้วนึง <laughs>
บอนึกว่าแล้วอัน
แต่แต่ยืมได้ค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่านึกว่าวันนั้น
โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปดูหน้าเวทีอีกรอบหนึ่งนะคะว่าฮานา
ตั้งแต่นานนั่นไม่ปอเนาะ แล้วก็ขี่ไล่ไปจนแปดเปิด
จะแม่นว่าอย่างว่าอยู่กรุงเทพส่วนสิออกมาจากกรุงเทพเลยเบิร์ดค่ารถบักหลายหนึ่งส่วนมาฮอดนี่
จะมาแท็กซี่บอก
โอ้
วินบ่แม่
วิ่งนี่เลยยะดม
โอเคไม่ปลอดพนังเครื่องมากพี่น้องแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็แบตหมดบอกนุ่นพร้อมได้ว่าว่าถ้าติดต่อบ่ได้ก็แสดงว่าโทรศัพท์แม่แบตเบิดเด้อเพิ่นว่า เอาก็เลยว่า ตอนนี้ถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สองสามสี่ห้าเช็ค
โอเคนะด้านหน้าเวทีนะคะสวยงามจอ แอล อี ดี ก็มาแล้วนะคะ
เต็มวง
แม่ ยังแม่
เต็มวง
โอ้
วิ่ง
นี่ว่าแตงโมก็หิวแตงโมบ่
ทีมไลท์ทีมไลท์ทีมไลท์
ทีมพี่บ่าวผู้ไทยนะคะ
ป่าผู้ไทย วิดีโอ โอ้ยนึกว่ามันไผ่
เอาแม่รู้สึกแกงเจ้าเขาแท้
ไปแต่สร้างหน่อยหนุ่มเนาะ
อย่าให้แกงคืนนะแม่แม่ก็บอกสิอย่าให้แกงคืน
แท่นที่สีสางกับแพง
สวัสดีค่ะพี่จุนสวัสดีค่ะ ย่างไปเอาเก้าอี้พี่น้อง เฮ้พี่น้องตอนนี้ที่มาเท่ากำลังทำการแสดงนะคะอยู่ที่นวนครนะคะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาให้กำลังใจทีมงานเท่าใดนะคะโอเคนุกกสิบอะไรอย่าห่างฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะรักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ